สบายดีพี่น้องพอขึออ้นอยู่แล้วเนาะับมวยบันดอนพี่น้องมันนี่สม่วยกะสภาพพี่น้องออกมาหาย,ยากกเงงกบเงี้ยงเขียดเนาะพี่น้องหลังจากฝนตกมาขึ้นออนี่เขียดกระสิออกเนาะพี่น้องมากับบอกควันแล้วเนาะพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อี้บอกควันกับไม่เนียเข,ขียดพี่น้อง ประมาณจากักมุกละไบ่ครับนันนี่ประมาณแปดมุกเหรได้ประมาณสองถุมพี่น้องหลังจากกินข้าวแรกลแล้วเนาะสมวยกะถือทขู่กับหัวโคมเนาะพี่น้องมาหาเขียดบัควนเห็นเขียดพี่น้องพี่น้องพี่น้องเห็นเขียดจับเจบได้บ่ใส่เขียดตัวหน่อยตัวใหญ่บ่ นี่พี่น้องเขียดพี่น้องของอันกินบ้านนอกครับพี่น้องหกักกร้ามตโต <laughs> หักกระออกไหมพี่น้องเอ้ยอหักกระออกเอาเห็นนี้เลยเห็นนี้เลยพี่น้องนะเนาะตาเขียดเนาะใช้ตาเขียดนะไปช้ำไปช้ำอึ่งบอออกบอกอึ่งบอกมันออ,อกแต่มนันขึ้น ภับก็ยังม่วๆแน่ก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องกลางคืนใส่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 พี่นอ้องเขียนพี่น้องบางคนเล่งไพไปใส่เลยพี่นอ้นองตใหญ่พีนอ้องป้าเถอะดี๋ยวเดี๋ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาสิปไปสบ มันอยู่จังได้พี่น้องกระขึ้นกัะขึ้นพี่น้องเห็นบ่พี่น้องมันนอนอยู่น่ะรบกวนนะคะขอโทษค่ะที่มารบกวนข้เห็ดได้ไล่ไมโน่พี่น้องแกงก็ได้ปิ้งก็ได้พัดก็ได้แล้วแต่ข้อเสียเห็ดต้มจำเจลก็ได้พี่น้องมุกก็ได้เนาะลซ่ได้ย่างแซ่บเซฟหลาย

นี่พี่น้องหน้าเขียดต้าถทงหายถทงหน้าพี่น้องคนตกมาขึ้นหน้ามันไม่ข้างอยูเ่เพื่อนกบ,นบ,บเนาะกบโอเนไม่ได้ดิ ก็บ้านลูกเขียดเลี้ยงกันบ่นี่ให้พี่น้องเบิ่งไปน้ำกันไปแล้วเดีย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 วเคใสใสนี่วะใสอืมบ่ไดรข้าไปส้าพี่น้องโอ้ยบ่เป็นยังพี่น้องตัวนี้ไปอีกเหรอ บ่เป็นยังเฮาเข้าใจว่าไฮนี่มีน้าอ้ไันี่พี่พูดคือทั้งทั้งพูดพี่น้องก็ผู้เกียดพี่น้องไงอันนี้เจ้าตามบักความไปพี่น้องก็ผู้เกียจพันละแมนยังแมนบอกวายเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อนว้ายพี่น้อง พี่น้องป้าเขียนมีไข่เขียดพี่น้องนี่นี่นี่ตัวใช่ใช่ใไปไปไปปาพี่น้องไผ่ขาเจ้าเนื้อพูน่ะทงไพ่ซ้มไพ่พี่น้องตัวนสมมยอดใจเบาไว้ได้อยากไปจับน้ำบบาควันแต่กะข้อซ้ายให้พี่น้องเบิ่งไปนำกันก่อนเนะานะใช<ไ>่เนขแแกองม บอกคันเห็นด้วยตาดีแท้เออได้ได้เอาลีรีรีเฮ้ยไปเสร็แล pues nah ้วเ <kindergarten. S 2> อาแม่นี่ฮะด้วยนี่นี่ควันนี่ตัวนี้ตัวนี้พี่น้องเหนื่อยตัวนี้ตัวนี้มันเพี้ยงอยู่โอ้ยโอ้ยโอ๊ยโอ๊ยไปไปเจ้าไปผูกไล่รีผูกเอาได้มันลบ บาแดกหมดต้องเอานะถ้าตัวใหม่ปะปะปะออกมาทงห้ยทงหน้ากันได้ยินเสียงกบเสียงเขียดห้องพี่น้องเอ้ยตายังน่ะตางัวมันหรือตายังตางัวงัวีเขียดตัวนี้ใส <Ether> ่ไม่ใช่หรอ เพี่น้องนนอนในด้านอยู่พี่น้องตัวบูใหญ่เป็นได้พี่น้องที่ยังใส่ร่มมันอ่ะนะไปสามพี่น้องบามานแล้วบาควานในบามาแล้วแต่กระายโตอยู่พี่น้องบุตรชายตอนนี้ตัวหน้าเฮาหักสิได้พี่น้องเลยพี่น้องตอนนึงพี่น้องเนี่ยอุ่นไม่ใช่ไหมพี่น้องหัวอะไรบ่แม่จ ป้าพี่น้องพุน่ะไพสิพี่น้องเห็นอยู่ทางหนานี่ยมต่ไพ่หายยังอย่างเด้อพี่น้องเด้อเออ่นอนี่พี่น้องมแต่ไพ่หายยังกบยังเขียดพี่น้องเอ้ยธรรมศาสตร์ของบ้านเนาะหายยังกบยังเขียดกินเวลาพนตกโอ้ยบัตมีแต่บอกคนกับสมวยเด้อพี่น้องพุน่ะ่จะสิว่าจะไพ่ผาบหนากันมา ไลยย่ดีพี่น้องเรียกหาชิ้น้ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะต้นต่อไปเนาะพี่น้องขอมันสีไดหรือบ่ได้ด่งบบาควนใส่ยี่บเดดบอลายพี่น้องคนเนี่ยงไลยพี่น้อง แต่คนมันย,ยังร้ายพี่หด่อยวม้มันเลยไดดร้ยรายผู้นิจภ <c oughs> ัยคนคนรายเป็นยังก็เลยบอกใครได้พี่ห <c oughs> น่อยเวยเห็นอีกแล้วบอกคนเห็นแล้วเดี๋ยวตามบอกคนไป อ,อ,อ่ะเด็นไปแล้วพี่น้องยี่นไงเสียดูมันจะเห็นนี่เด้พี่น้องเอาเอาบอกควันเอาชวูวบชูแวบคนมันเยื่อังร้ายพี่น้องมันเด็ดโบรายมเมื่อนี่ อีกข้างคน,นงเงร้ยเลยเมื่อได้เบ่าไหร่ถ้ากันเลาะเมื่อไงกันะนะ ไม่อยากเห็นตามันรีเอามาได้แต่นี่พาร์ตเห็นใใหญ่กินเนาะถัดลวกติก็ได้หรือว่าเอามาพัด์เห็นใหญ่กินสมัครพาร์ตได้หนึ่งอย่างอย่างสมัครพาร์ตไม่ไ้ตัวอะไรบ่ ก็ได้เขียนต้นไลยคนเนี่องไลยได้หมือนไม่เห็นก็ได้ถ้ากัดเดเลรอเมื่อเนาะพี่เนาะห่าหอดนี่ก็คนรไายต้นข่ายางออกมาจากบ้านแห่คนรไายพอเห็งพี่น้องเอ้ย มันออกหมดทงหน้าหลัดแล้วใส่พีขวมหวยมาทางหน้าสมวยกับค้นกับลายอีกบ่เนี่ยยังไม่เห็นจุกโตอยู่บ้านหลอกมานี่ใช่ nè bò, ô, tôi chỉ tôi nhảy rồi, cái bông cái bông lên còn bay, á, à, luôn rồi, sấy, ô, phi nọ, mình con dày đấy phi nọ, sấy này, sấy nhanh để, ำหรับผู้เรนที่ถามว่าเบิ่งคลิปนี้เนาะพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจสมวยเหตุคลิปต่อไปเนาะสองมวยบันดอนเด้อพี่น้องเชียร์เป็นภาษาไทยเข้าไปกับสิเห็นเนาะกดติดตามเลยตัวหนังสือสีแดงๆพี่น้องมาคนนี้มาคนนี้สมวยกับสิขอกับอำลาพระจ่าพี่น้องเนาะ เดี๋ยวติดตามทาเบิร์คลิดหนาแล้วพี่น้องว่าสมัยสัมีคิดยังต่อไปเนาะขอขอบคุณพี่น้อง,งหลวงหนามะฮอนน้ก็โกเอาไปพัดพี่น้อง<ด>ไปพัดกินจะไรเข้ากับชิไดกับ้านเลยพี่น้องบ้านนี้เนื้อจอค้นร้ายพี่น้องจะได้กับขอขอบใจหลวงหนาเนาะพี่น้องฝากติดตามส่งมองมาบันดอนพี่น้องโดยสบายดีพี่น้อง